เพื่อนๆมันจะโดนอีกแล้วนะ แต่ไม่รู้ปลาอะไร ปลาสร้อย
ได้อีกหนึ่ง
แล้วตัวหนึ่ง ชานี้มันหมาน นี่เพื่อนๆได้อีกแล้วตัวหนึ่ง ปลาขาว
อาศัยลูกกินเลยเพื่อนๆนะครับ <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้ลงน้ำนะครับมีแต่ลูกนะครับลูกสาวเป็นคนหว่านปลาอะไรลูก
ปลาขาว
ปลาขาว
ถ้าอย่างบ้านเราก็เรียกปลาขาว
เอ่อ อ่าปลากลางเขาเรียกปลาสร้อย
ภาคกลางก็เรียกปลาสร้อย
โอเคเนาะ
อันนี้ปลา
เอาใส่ถุง อีกหนึ่งแต้ม
ใส่ถุงก้าน
มันหมานเพื่อนๆวันนี้โอ้โหปลาเยอะแยะเลยนะครับหว่านแห เพื่อนๆท่านไหนนะครับถ้าสนใจแหก็ทักมาหาผมได้นะครับ เอาไว้ไปหว่านนะครับในวันหยุดเนาะแบบนี้ พอได้กับข้าวนะครับหรือกับแก้มก็ได้นะครับวันนี้ก็กับแก้มก็ได้นะครับได้เป็นกิโลแล้ววันนี้โอ้ นะครับได้เป็นกิโลเลยนะครับวันนี้ โชว์ฝีมือโดยลูกลูกสาวผมนะบอกก่อนนะครับที่เห็นเนี่ยคือลูกสาว <laughs> ลูกสาวแท้ๆนะครับ <laughs> มีลูกดีก็อย่างนี้แหละครับนะครับหาให้พ่อให้แม่กินได้นะครับ รอชมว่าจะ มีผลงานอีกไหมในฉานี้นะครับ